มาดูบรรยากาศรอบเย็นการทำงานเป็นอย่างไร อ่ายังขุดอยู่ครับยิ่งขุดนะยิ่งค่ำยิ่งขุดนะฮะยังไม่ถอยนะ เบอร์สามเก้าตอนนี้มาอยู่ที่โซน B ด้านบนแล้วนะครับย้ายจากโซน C นะ วันนี้ช่วงเช้าไปช่วยที่โซน C มา ตอนนี้กลับมาที่โซน B แล้วนะครับ อ๋อผมอยู่นั่นแหละครับจนถึงวันที่สิบห้าครับผม จะเพิ่งไปไหนฮะอยู่ด้วยกันจนถึงวันที่สิบห้านะฮะ เออ เออคุณอุไรอยู่ถึงวันที่สิบห้านะ เออ สวัสดีครับทุกท่านนะครับคุณปุ้ยนะฮะ คุณปุ้ยเจอเคสที่เหลือยังใกล้แล้วครับนี่ฮะ คาดว่า จะอยู่โซน B ชั้นใต้ดินตอนนี้กำลังเจาะอยู่ฮะกำลังขุดอยู่แต่ยังไม่ถึงนะฮะ โอเคนะ แอดอย่าลืมกินข้าวเย็นกันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะกินข้าวเดี๋ยวจะหิวข้าวนะครับอ๋อวันนี้ไม่หิวเท่าไหร่ เออวันนี้เต็มข้าวเหนียวสองห่ออยู่ท้องอยู่วันวันก่อนข้าวเหนียวห่อเดียวไม่อยู่ คุณปราณีบอกว่าจะอยู่จนกว่า จะเก็บหินก้อนสุดท้ายค่ะโอ้ครับผมติดตามไปด้วยกันครับสวัสดีครับคุณสุ สุชาตินะครับ ลองดูใกล้ๆได้เป็นอย่างไรบ้าง เออเขาบอกว่าดูไกลๆมืดเขาว่างั้น ภาพพอได้ไหมข้างใกล้เนี่ย คุณปุ้ยชัดเจนครับ แม่นิดชัดมากผมหงแดงแวงน้อย แชร์แล้วครับขอบคุณครับผม แม่นิดภาพชัดมากนะครับ คุณพรบอกว่าจะอยู่เป็นกำลังใจจนเสร็จเรียบร้อยค่ะ ครับผม ชัดค่ะนะครับผมคุณปรากดีนะครับ คุณอุไรวันนะครับ จากอเมริกาใช่ไหม คุณฟาเวล วินมอนนะฮะจากอเมริกานะครับ คุณสุรภาสวัสดีครับผม สวัสดีรอบค่ำนะฮะ ขอได้แผ่นดินอะไรนะจะอยู่คู่คนไทยแผ่นดินไหวจะอยู่คู่คนไทยแล้วครับน่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งคุณปุ้ยใช่ไหม ก่อนหน้านั้นเมื่อตอนนี้ชัดมากคนว่าอ๋อผมซูมเอา คุณโรส คุณวารี วิมอนวิมลนะครับบอกว่า Good morning ค่ะคุณอุไรนะครับ สวัสดีค่ะรอบค่ำค่ะแอดมานา รำลูกกาฝนเพิ่งหยุด ฝนตกหนักคิดถึงแอดมานาตอน ฟ้าลงแรงมากอ๋อเลยฮะ วันนี้ฝนก็ตกหนักแต่ว่าฟ้าไม่ร้อง โอเคอยู่วันนี้ฮะ ทางนี้ก็ตกหนักอยู่ครึ่งชั่วโมง อ่ะมาดูการทำงานรอบเย็นครับ จะอยู่ด้วยกันไปกว่าจะจบแอดเลนน้อย แอดเลนน้อยยิ่งยิ่งว่าทวดดูแลดูแต่ ตึกถล่มแหละแอดเอ้ยอ๋อเลยครับคุณสังวาน เลนน้อยว่าให้แล้วใช่ไหม คุณพรลืมบอกค่ะดูจากพิษณุโลกอำเภอนครไทย อาบน้ำทานข้าวแล้วเตรียมตัวนั่งดูไลฟ์มานา ค่ะอ๋อครับผมคุณพรนะครับ นครไทยนะฮะอ๋อเคยไปเมื่อ ปีก่อนมั้งนครไทย ปีใหม่ ไป ที่ผาอะไรสักอย่างเนี่ยภูเขาอะไรสักอย่างที่ว่าอยู่ในหมู่บ้านอะไรสักอย่างที่อยู่ในหุบเขาอะฮะ ทางไปแบบกันดารมาก นะหลายโค้งอยู่ กนกเพชร คุณกนกเพชร เอาขอบคุณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไลค์ครับผมแล้วก็สวัสดีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไลค์ด้วยนะฮะ ใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะบรรยากาศรอบค่ำ ตามดูช่องนี้ตลอดจากชัยภูมิขอบคุณครับชัยภูมินะฮะ คุณพันนายานะฮะคุณพันนาราใช่ไหม สวัสดีครับคุณสมัยนะครับเอ้านี่ครับบรรยากาศบรรยากาศนะครับ เอ้าตอนนี้ ที่โซน ที่โซน C ทหาร ไม่ใช่ทหารกู้ภัยทำอะไรเอ่ยแมคโครจอดสามคัน แต่ว่าบางคันก็วิ่งเข้าไปในโซน B แล้วนะ ถือว่าโซน B เป็นโซนที่ปิดจ็อบเลยนะ นะไล่มาสี่โซนเนี่ยไล่ปิดจ็อบมาโซน C นะฮะ ว่าโซน B นะ ตอนนี้ตามหาตู้คอนเทนเนอร์นะเห็นบอกว่าเจอชิ้นส่วนนะแต่ว่า ยังไม่เจออันใหญ่ๆนะ นะไม่เจอเจอเฉพาะชิ้นส่วนเศษชิ้นส่วนบางอย่างนะครับ ของตู้คอนเทนเนอร์นะครับไม่ใช่ของคน นะส่วนคนเนี่ยเมื่อคืน นะช่วงหัวเนี่ยช่วงเช้าเนี่ย เคนายเข้าไปสำรวจบอกว่าได้กลิ่น ได้กลิ่นในโซน C นะครับก็เชื่อว่านะในโซน C นะครับน่าจะอยู่ชั้นใต้ดินว่าอย่างนั้น เนินมะปังไหมคะ อ๋อน่าจะใช่ฮะ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านในหุบเขาเข้าไปเป็นทางรถวิ่งสวนหรอก วิ่งตามซอกเขาไป คุณโรสนอนดูไลฟ์มานาทั้งวันเลยค่ะชอบบรรยายบรรยากาศการทำงานอ๋อครับผม ขอบคุณครับคุณโรส แมคโครกลับบ้านกี่คันแล้ววันนี้อ่าจะสองคันแล้วครับคุณหงทอง เมื่อเช้า เมื่อเช้านี่ก็ อ่า เบอร์เบอร์ยี่สิบแปดแล้วเมื่อเช้ารอบเย็นน่าจะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะ เคยไปภูหินร่องกล้ายังยัง ยังคะ และภูทับเบิก ภูหินร่องกล้าไปมาแล้วฮะ แล้วก็ไปดูอะไรนะ ซากุระก็ไปมาแล้ว <laughs> ซากุระนะดอกไอ้ดอกซากุระใช่ไหม ที่อุทยานแห่งชาติอะไรสักอย่างอ่ะตรงอ่านครไทยเนี่ย เอารถจอดไว้ตรงทางเข้าอุทยานนะแล้วก็จะมีรถ รถอะไรสักอย่างเนี่ยต้องเหมาขึ้นไป นะ ไปแล้วก็จะมองเห็นภูทับเบิกจากยอดเขาตรงเนี้ยนะครับมองไปเห็นภูทับเบิก แล้วก็มาเดินออกกำลังกายอะไรตรงนั้นอ่ะที่ว่าเป็น อ่า ถ้ำเป็นอะไรต่างๆเนี่ย ผาอะไรสักอย่างตรงนั้น ที่ว่ามีที่แตะกอนตอนนั้นจะเป็นอะไรนะเป็นอ่าคอมมิวนิสต์ใช่ไหมเขามีฐานทัพแล้วก็มี หลุมศพของ อะไรนะของทหารนะฮะ ของคอมมิวนิสต์นะฮะตรงนั้น แป๊บๆนะครับไปฟังเพลงสาวบางกรวยจากช่องอ๋อก่อนครับกำลังดังอ๋อเพลงใน TikTok ใช่ไหม ครับผมได้ครับไปฟังก่อนก็ได้ครับสาวบางกรวยกำลังดังตอนนี้ อยู่เมืองนนท์ก็อยู่บางกรวยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม <laughs> อยู่บางกรวยก็ต้องอยู่เมืองนนท์อะไรใช่ไหม ต้องไปทำธุระแล้วขอพระเจ้าอวยพรคุณพานิชนะฮะ ให้มานาเดินทางกลับบ้านปลอดภัยขอบคุณครับพี่พานิชครับผมพระเจ้าอวยพรครับผม ไปอยู่ที่ไหนก็เนาะไม่ต้องอ่าไม่ออกมาสักทีเจอหรือยังยังครับคุณเบญจวรรณครับผม สวัสดีครับคุณอีโมซัดนะครับบ้านเกิดชัยภูมินะครับ คุณมานานึกว่ากลับตั้งสี่โมงเย็นแล้วจะอยากกลับง่ายนะทุ่มหนึ่งครับทุ่มหนึ่งเหมือนเดิมทุกวันอะทุ่มหนึ่ง นะครับ